โง่ไอสัตว์โง่
ไอ้ควายมึงอะโง่
เจ็ดมันโง่เจ็ดมันโง่ ผมเบ็ดให้ไง
โอเคเพื่อนรัก
ผมรัดดี้ได้นะ
เอาเลยครับพี่ผมเชื่อใจ
ดูจอตีเอแล้ว
Heaven Heaven
โดนกูหลอกแล้วพวกเหี้ยเนี่ย
เดี๋ยวผม heaven ตัวหนึ่ง
เฮ้ยมึงหุบปากไอ้เหี้ยหุบปากไอ้เหี้ย
ผมไม่โง่ผมไม่โง่ เฮ้ยมึงปากไปที่เลยนอกที่บ้าสัตว์
หมู ไอ้เหี้ยหนาวไอ้สัส
เฮ้ย
มึงจะเสียงดังพี่เลยกูตกใจ
ตัวนี้ตัวนึงตัวนี้ตัวนึงตัวนี้ตัวนึง
วิ่งคมไป
เฮ้ยหุบปากดิเหี้ย
เฮ้ยมึงจะพูดเสียงดังทำไมเพื่อนกูตกใจกูขวัญอ่อน
เอ้ยโอเคครับโอเคครับ
เอาแล้ว
ไอ้นี่โง่ไอ้นี่โง่รอดูไอ้นี่โง่ กูบอกแล้วไอ้เฮียนี่โง่
โง่เหมือนมึงอะ
ฉลาดกว่ามึงอ่ะยัดแม่
โอ้เหมือนมึงโง่เองไงเหี้ยโอ้กูตายเหี้ย เออกูตายเลยเหี้ยกูไล่ควายเหี้ย
ด่ากันไม่ถูกใจ